บทละครเรื่องเงาะป่า พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังคงสร้างความรื่นรมในอรรถรสของเนื้อหา ความไพเราะจับใจของภาษา พร้อมไปกับการสืบทอดความงดงามของคีตศิลป์และนาฏศิลป์ไทย แม้กาลเวลาจะผ่านมากว่าหนึ่งร้อยปี และการที่ใช้เวลาเพียงแปดวัน ในขณะที่ทรงพระประชวร ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องนี้ แสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพอันสูงยิ่งในด้านวรรณศิลป์ นอกจากบทละครเรื่องเงาะป่าแล้ว งานพระราชนิพนธ์ร้อยกรองที่โดดเด่นทั้งด้านสำนวนกวีเนื้อหาและแบบแผนการประพันธ์ ซึ่งทรงคัดเลือกต้นแบบมาจากวรรณคดีชิ้นเอกนั้นก็คือลิลิตนิทราชาคริต ซึ่งทรงนำแนวเรื่องมาจากนิทานย่อยเรื่องหนึ่งในชุดพันหนึ่งทิวา ในนิทานชุดอาหรับราตรี ทรงสร้างสรรค์ให้วรรณกรรมเรื่องนี้ครบถ้วนด้วยกลิ่นอายความเป็นไทยอย่างงดงาม พระราชนิพนธ์กาบหีเรือ ล้วนแสดงให้เห็นว่าทรงมีพื้นฐานในเรื่องวรรณคดีไทยอย่างลึกซึ้ง วรรณคดีไทยประเภทล้อเลียนนั้นมีน้อยมาก แต่พระองค์ทรงเป็นกวีที่สร้างวรรณกรรมประเภทนี้ไว้ด้วย ดังเช่น โคลงนิราศท้าวสุภักติการภักดี กลอนไดอารี่ซึมซาบ และบทละครเรื่องวงเทวราช อันล้วนแฝงให้เห็นถึงพระอารมณ์ขันและพระอุปนิสัยช่างสังเกต ที่สำคัญทรงใช้กลวิธีการประพันธ์ในการถ่ายทอดวิจารณ์ความเป็นไปของบ้านเมืองและผู้คนในรัชสมัยของพระองค์ได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้น วรรณกรรมร้อยกรองในลักษณะการสอน ให้มุมมองด้านปรัชญาชีวิตก็เป็นคุณลักษณะเด่นในงานพระราชนิพนธ์กลุ่มโคลงสุภาษิต ดังเช่น โคลงสุภาษิตโสรสไตรยาง โคลงสุภาษิตบางปะอิน สุภาษิตพิพิธธรรม และโคลงสุภาษิตอิสปกรณำ บทพระราชนิพนธ์ที่เป็นการให้การศึกษาให้ข้อมูลความรู้แก่ผู้อ่านอีกลักษณะหนึ่งก็คือ บทพระราชนิพนธ์ร้อยแก้ว ดังเช่นพระราชพิธีสิบสองเดือน ซึ่งวรรณคดีสโมสรให้การยกย่องให้เป็นยอดของวรรณกรรมประเภทความเรียงเชิงอธิบาย นอกจากนั้น ยังมีงานพระราชนิพนธ์เรื่องพระราชกรัญญานุสรณ์ และพระราชนิพนธ์ไกลบ้าน พระราชนิพนธ์ประเภทนี้ทรงใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายให้เห็นภาพชัดเจน ทรงอธิบายในลักษณะเชิงค้นคว้า วิเคราะห์ อ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูล ดังเช่นพระราชวิจารณ์จดหมายเหตุความทรงจำกรมหลวงนรินทรเทวี พระราชดำรัสทรงแถลงพระบรมราชาธิบาย แก้ไขการปกครองแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ พระบรมราชาธิบายเรื่องความสามัคคี จดหมายเหตุการเสด็จประพาสเป็นต้น งานพระราชนิพนธ์ทั้งหลาย นับว่าได้สร้างคุณูปการอย่างใหญ่หลวง ทั้งต่อวงการวรรณกรรม ประวัติศาสตร์ สังคมวิทยา มนุษยวิทยา จนถึงการรักษาศิลปะวัฒนธรรมประเพณี ที่สำคัญนับเป็นปูมความรู้ที่ก่อเกิดสติและปัญญาให้แก่ผู้ที่รู้คุณค่าโดยแท้